สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ออกมาตอนบ่ายๆ ครับ มื้อพากันหิว <laughs> ฮ้องถ่าแล้ว เดี๋ยวไปหอบฟางมาให้กินรอหญ้าก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวหอบไปให้เพิ่นกินก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไว้เต็มหางเรียบร้อย ฝนก็คือสิตกครับ พ่อติดธุระเลยยังบ่ได้ไปตัดหญ้ามาให้ เลยต้องกินฟางฮองท้องไปก่อนครับ เป็นครึ้มๆ พุ้น เสียงฟ้าฮ้องมาแล้วครับ โอ้ย <laughs> คอกข้างในก็หัวแต่เริ่มแห้ง ฝนก็มาอีกแล้ว เลยนานได้ปล่อย <laughs> เลยยังบ่ได้ปล่อยออกไปเลี้ยงครับ ยังบ่ฮอดช่วงเพิ่นเกี่ยวข้าว ในอีกประมาณ 3 เดือนพุ้นล่ะครับ ก็จะได้ปล่อยออกไป อยู่ในคอกนี่ไปก่อน ตอนนี้ออกมานาอันอีกท่งหนึ่งครับ แล้วเบิ่งพ่อสูบน้ำเข้านา อาทิตย์ที่แล้วสูบไปแล้วครับ แห้งแล้วซั่น โอ้ แห้งอย่างไว อาทิตย์นี้ได้สูบใหม่ครับ นี่เบิ่งบรรยากาศครับ พุ้นนะ โอ้ งัวผู้น้อยผม ใหญ่ไวคักพุ้นนะครับ แต่แม่เพิ่นยังสูบอยู่ ท้องด้วยนะครับ ขนาดท้อง น่าจะย้อนว่าเลี้ยงลูกไปนำพร้อมนะครับ พู้น เสียงฟ้าฮ้องมาแล้วครับ อากาศดีๆ ครับมื้อนี้ แดดบ่ฮ้อน เพราะฝนกำลังสิตกแล้ว โอ้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ว่าหั้นก็หัวแต่กลับมาจากไปสูบน้ำใส่นาครับ ฝนบ่ตกโดนแล้ว น้ำแห้งเบิดข้าว ย้านข้าวบ่รอด เลยได้ไปสูบน้ำใส่ไว้ครับ โอ้ย พุ้น ญาติลูกเจ้าของกินอีกพุ้นเอา พุ้น หม่องกว้างๆ บ่ไปกิน พุ้นนะครับ <laughs> โอ้ คือหิว กินคำใหญ่หลายพุ้นนะครับ <laughs> ฮะ <laughs> พามาเบิ่งในคอกครับ กินกันอยู่ทางพุ้น พุ้น โอ้ย เหี่ยอยู่ซั่น ทั้งกินทั้งเหี่ย <laughs> พุ้นนะครับ ฝนมาอีกแล้ว มืดตึ๊บ อยู่หม่องนี้นะ กำลังตกนะครับ หม่องนี้ ตกมานะครับ ข้าวสิตายเบิดแล้ว อันนี้ฮางเก่าข้างหน้าเฮ็ดเสริมไว้ พังเบิด งัวมันปีน เฮ็ดไว้ชั่วคราวซื่อครับ พุ้นนะ ฝน เขามาเติมน้ำไว้ครับ น้ำงัวมันเบิด นี่ครับ <coughs> เอ้ย อย่าญาดกัน อย่าญาดกัน กินดีๆ พุ้น ที่มุดไปทั่วไปที่เรื่อง นี่ นี่ พุ้นนะครับ งัวผู้น้อย <laughs> พุ้น ตัวขาวนั่นมันญาดเขาอีกแล้ว นั่นลูกสาว ตัวนั้น ไก่กับพอไก่ ปีนไปทั่ว นี่ โกโก้ ประมาณ 6 เดือนได้ครับ เอ้ย บ่ฮอด ประมาณ 5 เดือนครับ สีเข้มคัก โอ้ พายุมาแล้วนะครับ หนีเข้าบ้านก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ครับ ฝนมาแล้ว ออกมาอีกรอบครับ ว่าแม่นฝนสิตกแฮง โอ้ ตกน้อยเดียวพอดินไหล พุ้น เบิดเกลี้ยงนะครับ พากันหิวอีกแล้วพุ้น เดี๋ยวได้เอามาให้เพิ่มอีกแล้วครับ ใส่เพิ่มให้แล้วครับ บุฟเฟ่ต์ครับเนี่ย มันกินเก่ง กินเท่าใดบ่มีอิ่ม <laughs> หัวน้อยหน้าเปียกเบิดครับ หัวได้กินนมแม่ว่าหั่น ว่าแม่นฝนสิตกแฮงครับ โอ้ย ดินบ่เปียกซ้ำ ลมมาว่าซั่น นะครับ แยกมากินคนเดียวครับ กินเลย กินหลายๆ <laughs> มีแต่ฟางในช่วงนี้ครับ หญ้ายังบ่มา รอไปก่อน <laughs> พุ้นครับ พี่สาวเพิ่น โอ้ มาเบิ่งอีกรอบครับ ว่าหั่น หายไปแป๊บเดียว กินเบิดอีกแล้วครับ ขนาดยึดได้รออันพ่อเอาหญ้ามาให้ครับที่นี่ นะครับ เกลี้ยงเลยครับ แต่ฝั่งพุ้นยังพอมีครับ ฝั่งนี้ยังพอมีกินอยู่ครับ แสดงว่ากินได้อยู่ฝั่งนี้ นะครับ พากันเห็นหยังบ่ครับ เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ